ในค่ำคืน ที่หมอกหนาปกคลุมสวนกล้วยท้ายหมู่บ้าน มีบางอย่าง ไม่ยอมหลับไหล เขาว่ากันว่า ใต้ต้นตานีต้นนั้น เคยมีหญิงสาวผู้หนึ่ง ถูกสาปให้กลายเป็นเงา แห่งความเศร้า รอใครบางคน ที่จะมาปลดปล่อยเธอ จากคำสาปนิรันดร์หลายคนที่ผ่านไป บางคนได้ยินเสียงร้องเบาๆ เหมือนเสียงสะอื้นจากใต้ใบกล้วย บางคนเห็นเงาผู้หญิงในชุดเขียว จ้องมองอยู่เงียบๆ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ จนกระทั่ง มีหญิงสาวคนหนึ่ง ที่กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับใต้ต้นกล้วยนั้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด หมู่บ้านเล็กๆ ปลายทุ่งนา มีบ้านอยู่ไม่กี่หลัง ส่วนใหญ่เป็นชาวสวนชาวนา ใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ตรงท้ายหมู่บ้าน มีสวนกล้วยเก่าอยู่ผืนหนึ่ง คนเฒ่าคนแก่เล่ากันมาว่า ที่นั่นมีต้นตานีผีสิง ใครเดินผ่านตอนดึกๆ มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ เหมือนสะอื้นอยู่ใต้ต้นกล้วย บัวแก้ว เป็นสาวชาวบ้าน ที่อาศัยอยู่ไม่ไกล จากสวนกล้วยนั้น เธอเป็นคนใจดีขยัน ชอบช่วยคนอื่น ทุกเย็นหลังจากกลับจากนา เธอมักจะเดินไปตักน้ำที่บ่อหลังวัด ซึ่งต้องผ่านสวนกล้วยพอดี ตอนกลางวันก็ไม่มีอะไร แต่พอตกค่ำลมเย็นพัดมา เสียงใบกล้วย เสียดสีกันดังกราวๆ ฟังแล้วขนลุกยังไงบอกไม่ถูก คืนหนึ่ง บัวแก้วนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงคล้ายคนร้องเบาๆ ลอยมาจากหลังบ้าน ตอนแรกเธอคิดว่าอาจเป็นเสียงแมว หรือไม่ก็เสียงลม แต่ฟังดีๆ มันเหมือนเสียงผู้หญิงจริงๆ เธอเลยหยิบตะเกียง เดินตามเสียงไปทางสวนกล้วย ลมพัดเอื่อยๆ ใบกล้วยไหวพรึบๆ เงาดำทาบบนพื้นเหมือนมีคนยืนอยู่ บัวแก้วเริ่มกลัว แต่ก็ยังเดินต่อ มือสั่นนิดๆ แต่ใจอยากรู้ว่ามันคืออะไร พอถึงใต้ต้นกล้วยต้นใหญ่ เธอก็เห็นเงาร่างผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนพิงลำต้น ผมยาวถึงเอว ใส่ผ้าสีเขียวซีดๆ หน้าเธอขาวคล้ำ ดวงตาเศร้า เหมือนคนร้องไห้มานาน เสียงนั้นพูดขึ้นเบาๆ อย่ากลัวเลย ข้าไม่ทำร้ายใคร ข้าแค่เหงา บัวแก้วยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง แต่พอได้ยินน้ำเสียงนั้น กลับรู้สึกสงสารมากกว่ากลัว เธอกลั้นใจถามว่า เอ็งเป็นใครกันแน่ ทำไมมาร้องอยู่ใต้ต้นกล้วย หญิงสาวยิ้มจางๆแล้วพูด ข้าคือวิญญาณของหญิงคนหนึ่ง ที่ถูกสาปให้อยู่ในต้นตานี ข้าเคยช่วยชาวบ้าน แต่ไม่มีใครจำข้าได้อีกแล้ว บัวแก้วได้ยินแบบนั้น ใจหายว่า เธอเลยพูดขึ้นว่า ถ้าเอ็งไม่ได้คิดร้าย ข้าจะช่วยเอง ข้าจะหาทางให้เอ็งไปผุดไปเกิด หญิงสาวยกมือขึ้นพนม ยิ้มทั้งน้ำตา ขอบใจนะคนดี ข้าจะรอวันนั้น หลังจากคืนนั้น บัวแก้วก็เริ่มฝันเห็นหญิงในชุดเขียวบ่อยขึ้น บางคืน แม่กล้วยจะมายืนยิ้มอยู่ปลายเตียง เหมือนอยากจะพูดอะไร แต่พูดไม่ได้ และนั่น คือจุดเริ่มต้น ของเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่วันที่บัวแก้วเจอแม่กล้วย ชีวิตเธอก็เปลี่ยนไปนิดหน่อย ทุกคืนเธอมักจะฝันเห็นหญิงในชุดเขียว มายืนยิ้มอยู่ปลายเตียง บางคืนก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกชื่อเธอเบาๆ แต่บัวแก้วไม่กลัว เพราะรู้ว่าแม่กล้วยไม่ได้คิดร้าย แต่เรื่องแบบนี้ มันก็หนีคำคนไม่พ้น ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันว่า บัวแก้วคุยกับผี บางคนก็ว่าเธอเพี้ยน บางคนก็ว่าเธอโดนของ โดยเฉพาะไอ้ชิด หนุ่มบ้านข้างๆ ที่ชอบพูดจาเสียงดัง มันหัวเราะเยาะบัวแก้วทุกครั้งที่เห็น วันหนึ่งที่ตลาด ไอ้ชิดพูดขึ้นเสียงดังให้คนได้ยินกันทั้งตลาด ผีที่ไหนจะมาคุยกับคนกันว่าต้นกล้วยก็แค่ต้นไม้ จะกลัวอะไรกันนักหนา ถ้าแน่จริง ข้าจะไปตัดมันให้ดู ชาวบ้านพากันห้าม บอกว่าอย่าทำมันไม่ดี แต่ไอ้ชิดกลับยิ่งหัวเราะ ผี ถ้ามีจริงข้าขอเห็นกับตาเลย คืนนั้น แสงจันทร์ส่องลอดเมฆลงมาจางๆ ไอ้ชิดถือมีดกพร้า แอบเดินเข้าไปในสวนกล้วย เสียงหมาเห่าหอนอยู่ไกลๆ ลมพัดเบาๆ แต่บรรยากาศมันเย็นวูบผิดปกติ มันเดินไปถึงต้นกล้วยต้นใหญ่ ที่ว่ากันว่าแม่กล้วยสิงอยู่ พอเงื้อมือจะฟัน เสียงผู้หญิงร้องขึ้นเบาๆ อย่าทำเลย ไอ้ชิดชะงัก หันซ้ายหันขวา มองไปก็ไม่มีใคร มันพึมพำกับตัวเอง เสียงอะไรวะ ใครมาแกล้งข้าวะ แต่พอจะยกพระขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก อย่าทำเลย ที่นี่คือที่ของข้า ลมพัดแรงขึ้นทันที ใบกล้วยไหวพรึบๆ เหมือนมีคนหลายคนอยู่รอบๆ ไอ้ชิดตกใจจนมือสั่น เงยหน้าขึ้น เห็นหญิงสาวในชุดเขียวซีดๆ ยืนมองอยู่ใต้ต้นกล้วย ผมยาวปลิวตามลม หน้าขาวซีด ดวงตาเศร้าแต่แฝงความโกรธ เจ้าลบหลู่ข้า ทั้งที่ข้าไม่เคยทำร้ายใคร เสียงนั้นพูดแผ่วเบา ไอชิดร้องลั่น วิ่งหนีสุดชีวิต จนสะดุดล้มตรงทางเดิน ตั้งแต่นั้น มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย วันต่อมา ไอชิดไข้ขึ้นตัวสั่น พูดจาเพ้อคลั่ง บางทีก็ร้องว่า อย่ามองข้าอย่ามองข้า หมอพื้นบ้านมาดูก็ไม่หาย ชาวบ้านเลยไปขอให้หลวงตาทองช่วยดู หลวงตาทอง นั่งหลับตาอยู่พักหนึ่งก่อนพูดขึ้นว่า ไอชิดมันลบหลู่ของแรง วิญญาณเขาไม่ได้ทำร้ายเพราะโกรธ แต่เขาต้องการให้เจ้าขอขมาด้วยใจจริงเท่านั้นถึงจะหาย บัวแก้วได้ยิน ก็รีบอาสาไปขอขมาแทน แต่หลวงตาทองส่ายหน้า ของแบบนี้ คนที่ทำต้องไปเองถึงจะได้ผล คืนต่อมา หลวงตาทองจึงนัดบัวแก้ว ให้พาไอ้ชิดไปที่สวนกล้วยอีกครั้ง เสียงลมคราวนี้ เบากว่าครั้งก่อน แต่ความรู้สึกแปลกๆยังคงอยู่ ไม่มีใครรู้ว่า คืนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น คืนนั้น ทั้งหมู่บ้านเงียบกว่าทุกคืน ลมไม่พัดเสียงหมาก็ไม่เห่า มีเพียงเสียงจักจั่นร้องอยู่ไกลๆ กับกลิ่นดินชื้นๆลอยมาแต่จมูก บัวแก้วจุดตะเกียงเดินนำ หลวงตาทองถือสายสิญจน์ ส่วนไอ้ชิดเดินตามหลัง หน้าซีดเหมือนคนหมดแรง พอถึงสวนกล้วย ทั้งสามหยุดอยู่หน้าต้นตานีต้นใหญ่ ใบกล้วยไหวแผ่วๆ เหมือนรู้ว่ามีคนมา หลวงตาทองวางสายสิญจน์ล้อมไว้ แล้วพูดเสียงเรียบ ไอ้ชิด เจ้าต้องพูดจากใจอย่ากลัวอย่าหนี ไอ้ชิดคุกเข่าลง ดินเย็นจับฝ่าเท้า มันสั่นไปทั้งตัว เสียงมันสั่นเครือ ผมขอโทษ ผมพูดจาลบหลู่ ผมไม่รู้ ผมขออโหสิกรรมด้วยเถิด ทันใดนั้นลมพัดวูบใหญ่ ใบกล้วยไหวพรึบเหมือนพายุ เปลวไฟจากตะเกียงโยกไปมา เงาของต้นกล้วยสั่น เหมือนมีคนหลายคนยืนอยู่รายรอบ เสียงผู้หญิงดังขึ้นเบาๆ เจ้าพูดจริงหรือ บัวแก้วหันไป เห็นร่างแม่กล้วยค่อยๆปรากฏขึ้นกลางเงาแสง เธอสวมชุดสีเขียวอ่อนผมปลิวตามลม ดวงตาเศร้าแต่ดูอ่อนโยนกว่าเดิม ไอ้ชิดพนมมือร้องไห้ออกมาไม่อายใคร จริงขอรับ ข้าขอโทษจริงๆ ข้าผิดไปแล้ว แม่กล้วยมองอยู่นาน ก่อนพูดเสียงอ่อน ข้าให้อภัยเจ้า ขอเพียงอย่าลืมความดี อย่าลืมค่ำคืนนี้ ทันใดนั้น แสงสีทองนวลนวลส่องออกมาจากลำต้นกล้วย เสียงเหมือนสายลมพัดผ่านปีกผีเสื้อ เงาร่างของแม่กล้วยค่อยๆละลายเป็นละอองแสงลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ใบกล้วยพลิ้วเบาๆแล้วสงบลง หลวงตาทองหลับตาพนมมือ เขาไปสู่สุคติแล้ว วิญญาณนี้หลุดพ้นแล้ว บัวแก้วยืนมองน้ำตาคลอ เหมือนเห็นใครสักคนได้กลับบ้าน ส่วนไอ้ชิดนั่งนิ่งน้ำตาไหลเงียบๆ เหมือนยกภูเขาออกจากอก รุ่งเช้า แสงแดดอุ่นๆส่องเข้ามาในสวนกล้วย กล้วยต้นนั้นออกเครือใหญ่ สวยกว่าทุกต้นในสวน ชาวบ้านที่เคยกลัว ต่างพากันมากราบไหว้ขอขมา บัวแก้วกับไอ้ชิดช่วยกันตั้งศาลไม้เล็กๆไว้ใต้ต้นกล้วย ปักธูปหนึ่งดอกแล้วบอกเบาๆ แม่กล้วย ไปดีเถิด เดี๋ยวเราจะดูแลที่ตรงนี้ให้เอง เสียงลมพัดเอื่อยๆ เหมือนใครบางคนตอบกลับ แผ่วเบา แต่ชัดเจนในใจทุกคน หลังจากนั้นหมู่บ้านก็สงบ ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องไห้อีกเลย มีแต่เสียงลมพัดใบกล้วยไหว เหมือนเสียงคนยิ้มเบาๆ แล้วจางหายไปในแสงเช้า